ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 4 กุมภาพันธ์ 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ครับเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่เหยี่ยวหนุ่ม Atlanta Hawks ครับวันนี้เปิดบ้าน State Farm Arena ตอน 7:30 ตามเวลาในประเทศไทยครับต้อนรับการมาเยือนของทีมขวัญใจมหาชนนะสะพานทอง Golden State Warrior โดยเจ้าบ้าน Atlanta Hawks ครับโค้ชคือควินชไนเดอร์ครับวันนี้จะได้ดวลกับยอดโค้ชอย่างสตีฟเคอร์ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับดูผลงานอันยอดเยี่ยมของ Atlanta Hawks ชนะมา 3 เกมรวด โดยเกมล่าสุดก็สามารถชนะทีมแกร่งอย่าง Phoenix Suns ได้ด้วยสกอร์ 129-120 ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยัง 32 แต้ม 15 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ ส่วนบ็อกดานบ็อกดานโนวิชครับช่วยกดอีก 23 แต้ม 4 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์และดิออนเต้เมเร่ก็ยังยอดเยี่ยมครับ 22 แต้ม 8 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์สุดท้ายแอตแลนตาสามารถชนะฟินิกซ์ซันได้อย่างสวยงามครับ ส่วนผลงานของสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ครับเกมล่าสุดก็ชนะมา 2 เกมรวดครับเกมล่าสุดบุกไปเยือนเมมฟิสกริซลี่ครับเจ้าหมีครับแล้วก็เอาชนะไปได้แบบขาดลอยด้วยสกอร์ 121-101 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นโจนาธานคูมินกาเล่นดีวันดีคืนครับทำไป 29 แต้ม 6 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์เสริมด้วยพี่แกงสตีเฟนเคอรี 20 แต้ม 6 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์ครับและเครทอมสันช่วยกดไปอีก 14 แต้มกับ 2 รีบาวด์สุดท้ายสะพานทองเก็บชัยได้แบบสวยงามครับ ผู้เล่นตัวจริงในวันนี้พอยการ์ดฝั่งเจ้าบ้านแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังจะได้ดวลกับพี่แกงสตีเฟนเคอรีครับตำแหน่งนี้ชื่อชั้นถือว่าดูดีทั้งคู่ครับแต่อย่างไรก็ตามผมชอบการเล่นของเคอรี่มากกว่า ไปที่ตำแหน่ง shooting guard มือยิง 3 แต้มครับดิออนเต้เมเร่ครับวันนี้จะได้ดวลกับดาวรุ่งของสะพานทองอย่างเบรนดอนพอสเซมสกี้ครับตำแหน่งนี้ต้องยอมรับว่าแอตแลนตาดูดีกว่าสะพานทองครับ ไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับสถานะของเดียนเรฮันเตอร์นะฮะยังเป็น 50-50 ครับถ้าลงมาจะได้ดวลกับแอนดรูว์วิกกินส์ครับส่วนตัวชอบการเล่นของแอนดรูว์วิกกินส์มากกว่าในตำแหน่งนี้ และ power forward ครับดาวรุ่งที่มีความโดดเด่นอย่างมากอย่างจาเลนจอห์นสันครับจะได้ดวลกับดาวรุ่งของสะพานทองเช่นกันครับโจนาธานคูมินกาชั่วโมงนี้น่าจะหยุดคูมินกาไม่อยู่ และเซนเตอร์คุมวงในครับเจ้าคลินคาเปล่าเจ้าพ่อรีบาวของแอตแลนตาฮอคครับจะได้ดวลเกมรับกับเดรมอนกรีนพี่บัวเขียวครับ ตำแหน่งนี้การรีบาวถือว่าสูสีครับแต่ความเก๋าก็ต้องยกให้กับเดรมอนครับ ผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างที่ผมได้บอกไปครับเดียนเรฮันเตอร์นะสถานะยังไม่แน่นอนครับอาการเจ็บเข่าส่วนซาดิกเบย์ครับปกติก็จะเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่ง small forward ในยามที่ไม่มีฮันเตอร์ครับวันนี้เจ็บข้อเท้าลงไม่ได้อย่างแน่นอน สะพานทองจะไม่มีไดโยซาริกคริสพอลและแกรี่เพตันทูครับวันนี้ ผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ฝั่งเจ้าบ้านแอตแลนตาฮอคส์ในวันนี้ครับและนี้ประกอบไปด้วยเทรยังดิออนเต้เมเร่เดียนเรฮันเตอร์จาเลนจอห์นสันและครินคาเปล่า ส่วนทีมเยือนอย่างสะพานทอง Golden State Warriors ครับนำโดยมหาเทพสตีเฟนเคอรีเบรนดอนพอสเซมสกี้แอนดรูว์วิกกินส์โจนาธานคูมินกาและพี่บัวเขียวเดรมอนกรีน เจ้าบ้านแอตแลนตาฮอคครับชนะ 21 แพ้ 27 ครับ ก็อยู่อันดับ 10 ในสายตะวันออกส่วนสะพานทองครับรั้งอันดับ 12 ในสายตะวันตกชนะ 21 แพ้ 24 เกม โดยจับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับจะเป็นการดวลกันระหว่างแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังครับฤดูกาลนี้ 27.4 แต้มต่อเกมครับจะได้ดวลกับพี่แกงสตีเฟนเคอรีครับในตำแหน่ง point guard เหมือนกันครับฤดูกาลนี้กดไป 27.1 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal ของเทรยังอยู่ที่ 43%ส่วนสตีเฟนเคอรีครับอยู่ที่ 45%ครับแต่เทรยังโดดเด่นเรื่องของการ assist สร้าง play กับเพื่อนครับ 11.0 ครั้งต่อเกมถือว่าสูงมาก ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกว่ามาเจอกันแบบถูกที่ถูกเวลาครับแอตแลนตาฮอคส์ชนะมา 3 เกมรวดส่วนสะพานทองชนะมา 2 เกมรวดครับและทั้งสองทีมก็ยังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีครับกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มครับแต่อย่างไรก็ตามในบาสที่สูสีแบบนี้ครับยังเชื่อในสไตล์อย่างสตีเฟนเคอรีวันนี้น่าจะสู้ได้ถ้าแพ้คงไม่เกิน 3 ดีไม่ดีมีชนะ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ